ครับตอนนี้นะครับก็มานั่งอยู่ข้างๆกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งอาจจะดูไม่ได้มีอะไรแปลกคุณเดียวเนี่ยเป็นคนสารคามเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับเป็นคนที่สารคามแต่บ้านเกิดอยู่ที่โกสุม
ซึ่งที่โกสุมเนี่ยก็สามารถที่จะไปเจอคุณเดียวได้นะครับพอเราเข้าไปที่บุ่งเนี่ย
<laughs> ไม่ได้อยู่ครับ
อ้าวไม่อยู่
ส่วนมากจะเป็นเพื่อนครับอยู่ <laughs> ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นโกสุมเมืองลิงงานอดิเรกของคุณคืออะไรครับ
คือเป็นพรีเดเตอร์ครับ
เป็น Predator
เตอร์ไม่รู้ว่าจะสุดโหดหรือเปล่า
นี่ Predator ในภาพที่คนเห็นเนี่ยประเทศไทยเนี่ยมี2คน
<laughs> ครับ
ก็คือคนนั้นกับคนนี้
ครับผม
นะครับและแต่ถ้าพูดถึงสารคามบ้านเราเนี่ยมีคนเดียวแน่นอน
ใช่ครับ
วันนี้นะครับมีโอกาสได้มาเจอคุณเดียวแล้วก็เลยจะแนะนำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ดูให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่าที่สารคามของเราเนี่ยตอนนี้ก็มีอะไรแบบนี้แล้วด้วยเหมือนกันและวันนี้คุณเดียวก็จะมาแปลงกายใส่ชุดให้เราได้ดูด้วยนะฮะ
ได้ครับได้ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใครมีโอกาสมาเจอ
ครับ
Predator ที่สารคามให้รู้ไว้เลยว่าเป็นคนนี้แน่นอนวันนี้ขอบคุณคุณเดียวดายมากๆเลยก็แล้วกันครับ Predator สารคามครับขอบคุณครับ
ครับ